ข้าแด่พระบิดาเจ้าแห่งฟ้าสวรรค์ ข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคุณอันยิ่งใหญ่ ทรงประทานแก่พวกเราแม้พวกเราทั้งหลายจะเป็นคนบาป และเสื่อมจากพระสิริของพระองค์ แต่ด้วยความรักที่มั่นคง พระองค์ทรงไถ่พวกเราให้เป็นผู้ชอบธรรมผ่านทางพระเยซูคริสต์ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขออธิษฐานเผื่อบุตรของพระองค์ ขอทรงโปรดเสริมกำลังพวกเขาให้ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจ และตระหนักเสมอว่า การชอบธรรมไม่ได้มาจากการกระทำของเราเอง แต่เป็นของประทานอันล้ำค่าจากพระองค์ ขอให้เขายืนหยัดในความเชื่อ ดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อ และเป็นพยานแห่งพระคุณของพระองค์ที่ทุกที่ที่เขาไป ขอทรงนำพวกเขาให้เป็นผู้นำที่ดี เป็นบิดา เป็นพี่น้อง และผู้รับใช้ที่สัตย์ซื่อต่อพระประสงค์ของพระองค์ ขอให้พวกเขามีหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความเมตตาเหมือนดังพระองค์ทรงรักและเมตตาพวกเรา ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน